เนื้อหาในนิยายชุดนี้สร้างจากเจมีไนน์เรียบเรียงและพากย์เสียงโดย NYX Studio โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินในระหว่างเดินทาง พักผ่อน หรือใช้รับฟังกล่อมนอน สัญญาปีศาจ EP.4 ตอนที่ 4 เบาะแสแรกและก้าวแรกสู่ความมืดมิด หลังจากวันนั้นที่คอนโดของพจน์ วินก็กลับมาที่ห้องเช่าของตัวเองพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในอก สิ่งที่แม่หมอดูไพ่ยิปซีคนนั้นพูด วนเวียนอยู่ในหัว สัญญาที่ผูกมัดกับจิตวิญญาณ กำลังเก็บเกี่ยวพลังงานชีวิตไปทีละน้อย มันไม่ใช่แค่เรื่องคำดูถูกหรือหนี้สินอีกต่อไป แต่มันคือความเป็นความตาย และเพื่อนของเขากำลังถูกล่า วินใช้เวลาหลายวันจมอยู่กับความคิด เขาพยายามรวบรวมข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับซอยเปลี่ยวลึกลับแห่งนั้น เอกและพจน์เคยบอกว่ามันอยู่แถบชานเมือง แต่ไม่ได้ระบุพิกัดที่แน่ชัด การจะตามหาซอยที่ไม่มีบ้านคน ไม่มีไฟ ไม่มีแม้กระทั่งเสียงหมาเห่าแมวร้องในกรุงเทพที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขาเริ่มค้นหาจากแผนที่ออนไลน์ พิมพ์คำค้นหาแปลกๆ เช่น ซอยผีสิงกรุงเทพ ถนนร้างลึกลับ สี่แยกไม่มีคน แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็มีแต่กระทู้ผี หรือสถานที่รกร้างทั่วไปที่ดูไม่มีอะไรพิเศษ วินรู้ว่าซอยที่เอกกับพจน์เจอต้องไม่ธรรมดา มันต้องเป็นสถานที่ที่เหมือนถูกซ่อนเร้นจากแผนที่ หรือสายตาของคนทั่วไป ในที่สุด วินก็ตัดสินใจติดต่อพจน์อีกครั้ง มึงจำรายละเอียดของซอยนั้นได้มากกว่านี้ไหมวะพจน์ อะไรก็ได้ สิ่งก่อสร้างใกล้เคียง ต้นไม้ หรือแม้แต่ความรู้สึกตอนที่มึงเดินผ่าน พจน์ตอบด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหน่าย เขากำลังอยู่ในช่วงที่สุขภาพเริ่มทรุดโทรมลงเล็กน้อย จากการถูกเก็บเกี่ยวพลังงาน กูจำได้แค่ว่ามันมืดมาก มืดจนไม่เห็นอะไรเลยวิน แล้วก็มีกลิ่นอับๆ เหมือนกลิ่นดินชื้นๆตลอดทาง อ๋อ แล้วก็มีเสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง ที่ไม่มีไฟ แต่มีอะไรบางอย่างสลักอยู่ตรงโคนเสา มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์แปลกๆ สัญลักษณ์ วินทวนคำ ความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นเล็กน้อย มึงพอจำได้ไหมว่าหน้าตามันเป็นยังไง พจน์ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง คล้ายๆตีศูนย์คว่ำแต่มีวงกลมล้อมรอบ แล้วก็มีเส้นหยิกหยักลากต่อออกไป เหมือนตัวอักษรโบราณ นั่นคือเบาะแสแรก วินเริ่มค้นหารูปภาพของสัญลักษณ์โบราณต่างๆบนอินเทอร์เน็ต เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงค้นหาจากสัญลักษณ์ทางศาสนา ความเชื่อเร้นลับ จนกระทั่งไปเจอภาพหนึ่งที่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรง มันคือ ตราประทับแห่งปีศาจ ที่ปรากฏอยู่ในตำราเวทมนต์โบราณ สัญลักษณ์นั้นคล้ายกับที่พจน์อธิบายแทบจะทุกประการ และตำราบางเล่มระบุว่ามันเป็นตราที่ใช้ในการเรียกขานหรือเปิดทางให้กับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือโลกมนุษย์ วินตัวเย็นวาบไปทั้งตัว ความเชื่อที่ว่ามันเป็นแค่เสียงปริศนาธรรมดาธรรมดาเริ่มสลายไป เขาคิดถึงคำว่าซาตานและปีศาจที่เคยอยู่ในนิยายแฟนตาซี ตอนนี้มันดูสมจริงขึ้นมาอย่างน่ากลัว เขาโทรหาพจน์ทันทีและส่งรูปสัญลักษณ์นั้นไปให้ดูทางไลน์ นี่แหละวิน เสียงพจน์ดังลั่นในโทรศัพท์ แม้จะแฝงด้วยความตื่นกลัว ใช่เลย นี่แหละที่สลักอยู่ตรงโคนเสา วินเงียบไปครู่หนึ่ง เขากำลังคิดถึงความหมายของมัน ถ้าสัญลักษณ์นี้เป็นตราประทับแห่งปีศาจ และมันปรากฏอยู่ในซอยนั้น นั่นหมายความว่าซอยนั้นคือประตูหรือจุดเชื่อมต่อบางอย่าง มึงลองบอกรายละเอียดเส้นทางที่มึงจำได้ทั้งหมดอีกครั้งสิพจน์ วินกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทุกซอย ทุกแยก ทุกโค้ง เท่าที่มึงจะนึกออก พจน์พยายามรื้อฟื้นความทรงจำอย่างยากลำบาก เขาบอกเส้นทางที่เอกหลบหนีเจ้าหนี้มาเรื่อยๆ จนหลงเข้าไปในซอยนั้น วินเปิดแผนที่กรุงเทพบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ และพยายามลากเส้นตามที่พจน์บอก แม้จะดูไม่ชัดเจน แต่ก็พอจะจำกัดวงพื้นที่ที่น่าสงสัยได้บ้าง มันคือย่านเก่าแก่ของกรุงเทพที่มีซอยเล็กซอยน้อยอยู่มากมาย บางซอยก็รกร้างไร้ผู้คน เพราะถูกทิ้งร้างหรือกำลังรอการพัฒนา เราต้องไปที่นั่น วินเอ่ยกับพจน์ เราต้องไปหาซอยนั้นให้เจอ และหาต้นตอของเสียงนั่น พจน์เงียบไปครู่หนึ่ง กูไม่แน่ใจว่าจะจำทางได้แบบเป๊ะๆนะวิน มันมืดมากตอนนั้น และกูก็ไม่ได้อยากกลับไปที่นั่นเลย น้ำเสียงของพจน์สั่นเครือ เขายังคงหวาดกลัวสถานที่นั้นอย่างสุดซึ้ง เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วพจน์ วินตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พยายามปลุกขวัญเพื่อน ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มึงก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในที่สุดพจน์ก็พยักหน้าอย่างจำยอม เขารู้ดีว่าคำพูดของวินเป็นความจริง นี่คือโอกาสเดียวของพวกเขา แม้จะเต็มไปด้วยความกลัว แต่สัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอดก็ผลักดันให้เขาต้องก้าวไปข้างหน้า วินปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงสีจากตึกระฟ้าของกรุงเทพที่เคยดูสดใส ตอนนี้กลับดูมืดมิดและเต็มไปด้วยเงาปริศนา เขาหยิบกุญแจรถมอเตอร์ไซคันเก่าขึ้นมาในมือ นี่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่เขาต้องทำเพื่อช่วยเพื่อน และอาจจะรวมถึงชีวิตของเขาเองด้วยขอบคุณที่รับฟัง โปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ